เมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
เราก็จับดีๆ
ยังไง
มันเขาไม่คุ้นมือเรา
ท่าน ยังไงดี
ใช่อาจจะไม่คุ้นมือ
ยังไง
ไม่คุ้น
เขินเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับเขาแค่เลื้อยไปธรรมชาติเขาเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้เสียงแท้นะครับไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์นะ
อยู่กับพี่มัน
นี้ แขกมาโดยไม่ได้นัดหมายครับแต่ว่ากัปตัน <laughs>
แอลกอฮอล์ฉีดเลยครับผม
ล้มครับเหยียบเปคว่ำไปเลย เหยียบเปครับเปมันแกว่งครับเรียบร้อยเลยหัวทิ่ม
ทำแผลนะครับต้องทำให้สะอาดอย่างนี้นะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ต้องทำให้สะอาด
จิ๊บจิ๊บ
กัปตันงู
นะครับ
ไกลหัวใจครับ
ทำแผลเมื่อก่อนทำตามแผลงู
ไกลหัวใจไกลหัวใจ
ไม่ใช่งูกัดนะ
แผลตัวเองไหนยาแดงมา
ทำแผลงูเยอะแล้วทำแผลตัวเองไหมเอา
ไม่ใช่งูกัดนะ
ยาแดงครับผม
ล้ม
ไม่ได้งูกัดล้ม
เหยียบเปล้มโอ้โห
ยอด
กางเกงขาดเลย
มาจากไหนมาได้มาล้ม
เขาล้มกันมาหมดแล้วเหลือเราคนเดียวเนี่ย
จัดไปตามนั้น
ยาแดง
จิ๊บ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 ไกลหัวใจห่างห่างห่าง
ไกลครับไกลครับไกล
นักรบย่อมมีบาดแผล
ใช่ครับ แต่แผลแบบนี้แสบสุดๆครับผม
โอเค
ไอ้ยะ
ยังไหวยังไหว
สบายครับชิวๆครับผม
มีแขกมาครับมาขอดูงู
FC มาเดี๋ยว
คือกัปตันตื่นเต้นไปนิดนึง
ตื่นเต้นครับ
ลนคว่ำเลย ไหนครับเนี่ย
ระยองครับ
มาเหรอฮะมาเที่ยวที่ไหนด้วยหรือเปล่า
มาเที่ยว
อยู่ตรงไหนว่าทีรีสอร์ท
ริเวอร์ไซด์ทีริเวอร์ไซด์
อ๋อ The Tree The Tree
อ๋อ The Tree นู่น
ที่เราไปทำกิจกรรม
ที่จะทำกิจกรรม
ก็เลยโอเคครับเป็นแฟนคลับด้วยเนาะได้แวะเวียนมาเยี่ยมกัน
ใช่เขาก็ใจดีแทง
นี่
ไปไหนกันนะลูก หนูอย่างเงี้ยอย่างนี้พี่ก็พอจะจับได้นะ
อันนี้พอได้อันนี้พอได้
ได้จับได้
เดี๋ยวต้องใจเย็นๆใจร่มๆมือโดดยื่นให้เลย
อันนี้ ไม่ดุอ่ะ
ผมไม่ทำ
นี่พยายามไม่ทันตั้งตัวเลยไม่ตั้ง
เอ๊ะ ไม่ได้ตั้งใจจะยื่นให้น้องเขานึกว่าโอเคน้องเขาอยากจะมา
ผมพยายามจะดูว่า
อันเนี้ยแมงปอยเขายังกลัวเลยค่ะเนี่ย
เหรอ
เป็นเด็กที่กลัวแมลงทุกอย่าง
โอ้เอาเหรอ
เดี๋ยวเราทำความคุ้นเคย
นี่มาเจองูแล้ววันนี้ไม่กลัวแล้ว
ความคุ้นเคย อันสบาย
ค่อยๆจับให้เขาดูอ่ะเราลองจับให้ดูดิว่าจะต้องทำไง
มา
ค่อยๆทีละ
ว่าไง
พันไอ้นี่เลย
นิดอ่ะ
พันสายหน่อย
เจ้านี่ชื่อ จังเกิล
จังเกิล
จังเกิลครับจังเกิล
จังเกิล จะสวยนะครับจังเกิล
ได้ข่าวว่า
จังเกิล
เชื่องแล้วเหมือนกัน
นั่นแน่
เดี๋ยวก็ต้องวิธีการ
แค่นี้เนาะ
ไปไหนว่า
จับก็จะใช้การช้อนเอาจับ
จับ
จับแบบนี้
ได้เลย ยกได้เลย
เราสัมผัสได้
ผมคงจะหายใจแรงน่าดูหัวใจเต้นต่ำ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 
เหรอ จับได้ตัวดี
ขนาดเข้าบ้านผมยืนเฉยแล้วแบบโอ้โหต้องไปเรียกเขามา
ครับ
ผมไม่เคยทำร้ายพวกเขาหรอกครับแต่เพียงแต่ว่า
อือ
เอาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ได้ครับอย่างนี้เลยครับ
โอ้ยฟ้าเก่งว่ะ
ก็กลัวแหละแต่ว่า ก็ต้องใจถึงกับเขาอะ
ใจสู้ใจสู้ไว้ก่อน
คือเขาก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
ถ่ายคนนี้ด้วยดิเพราะอะไรรู้ไหม
ลองสัมผัสลองเอานิ้ว
เอาหันมาดิ
จับเขี่ยดู
ลองจากตัวเล็กๆก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะได้สัมผัส
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆกัน
ในนี้มีไหมคะ
มีหมดทุกลังเลยครับ
โอ้ยเกือบไปละ
ได้ยินไหมเนี่ยได้ยินเขาพูดกับตัว
โอ๊ยมันเงียบปะพอ
ฟุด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 
เอาตัวเล็กลองลูกลองโน้มาลอง
เดี๋ ยวพี่วางก่อนนะลูก
เอาลองจับเลย
วางได้
วางได้
นะ
วางได้
ครับวางได้วางได้
เออจับเฉยๆได้
ค่อยวางลูก
ลองได้ลองสัมผัส
จับเขาลูบๆได้ครับนี่
ได้
ลองได้ลูกลองได้ลองเอามือจับ
เขาเชื่อง จับเล็กๆก่อน
ผมพยายามหา ให้ค่าอาหารแต่ว่า
ค่อยๆได้ครับได้ได้
ผมไม่เห็นเบอร์บัญชีหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาชอบทำบุญกับพวกนี้เขาขอไม่ได้
แล้วครับ
อ๋อตัวเขาจะเย็นอาทิ
ใช่ครับเป็น
มีหลายท่านอยู่ผมเพิ่งส่งให้เมื่อคืนก็ส่งให้ท่านหนึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นใคร
เป็นสัตว์เลือดเย็น ใช่ครับ
ก็ส่งกลับไป
อาบน้ำทุกวัน
ในคอมเมนต์นะครับ
อาบน้ำด้วยเหรอคะ
เราจะตอบคอมเมนต์ไป
อาบครับอาบน้ำเอาแชมพูเด็กนะครับ
ทุกวัน เขาหาเขาถูนั่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้ใช่ครับ
โอ้ตัวเขาเย็น
ฟันก็แปรง
ไม่เคยรู้ว่าเป็นตัวเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
เธอลองซ้อมมันดิมา
ฮะ
ถ่ายจริงๆ
ฉันกลัว
ได้ครับได้ครับจับได้ลองเลยครับ
นี่ซ้อมไปก่อนเดี๋ยวได้จับตัวใหญ่ได้
ช้อนเอาหงายฝ่ามือมาลูกมา
เอาเลยอ้วน หนูแหละ
ได้ลองได้ลูกได้มา
หนูก่อนเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา
ทำความคุ้นเคยก่อนช้าๆช้า
เอา ได้ลูกมาเร็ว
เอามือกองไว้เฉย
ๆช้าๆช้าๆเห็นไหม
ทำแผลตัวเองแหละ
ๆอ่ะเฉย
แรกๆเราก็จะรู้สึกขยะแขยงหน่อย
วันถือโทรศัพท์ให้แม่หน่อยเร็วน้องไปแล้ว
เธออย่ากรี๊ดเดี๋ยวนี้เธอส่ง
มือช้อนไว้ช้อนนั่นแหละครับนั่นแหละสาวต่อ
นะครับจับช้อน นั่นนะครับโอเค
เฮ้ยได้ว่ะเมียไม่เก่งกว่าอีก
ได้ได้
<laughs> ได้เลย
อ๋อเขาก็ไม่น่ากลัวเขาก็ไม่ได้แบบ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
หยุยๆอ่ะ
มันจะผิวเขาจะแบบละเอียดละเอียด
อย่าหันมานี้สิ
<laughs> ไม่เป็นไรครับเขาแค่เลื้อยไปธรรมชาติครับเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> อันนี้เสียงแท้นะครับไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์นะครับ
งูป่า
ไม่แต่หากว่าถ้างูป่าปกติเนี่ยเราไปจับเขาเนี่ยเขาก็ปักเลย
ถ้างูป่า ไม่ได้เลยมันจะกัดเลยนะครับเขา
ใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่เชื่อครับเรื่องการสัมผัสเรื่องการอะไรเงี้ย ถ้างูป่าหรืองูบ้านที่เราเจอเงี้ยเขาจะดุเลย
อันนี้คือ เราจับมาแล้วเนี่ย กัปตันเขาจะเป็นคนก็แหละเปลี่ยนพฤติกรรม
อ๋อ
ทำให้ชินกับมือคนทำอะไรเงี้ยแล้วต่อไปเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ครับเหมือนกับชีโร่บิ๊กฟุตเหมือนกัน
เหมือนลูกหมา
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มทำความคุ้นเคยกันแล้ว
อันนี้ก็ซ้อนอีกทีนึงซ้อนตัวเขาอีกทีนึง
เดี๋ยวให้เขากลมๆ
แต่ตัวแค่นี้ทรงพลังนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ดูรู้ว่าเขาแบบ
อันนี้เขาต่อต้านหรือเปล่าคะ
ไม่ต่อต้าน
แล้วเกาะครับเกาะ
แค่เกาะครับ
แค่เกาะ
แล้วก็
เนี่ยแต่เนี่ยเขารัดทรงพลังมากแล้วถ้าตัวใหญ่จะขนาดไหน
ใช่ถ้าเขารัดแบบรอบได้นะเหมือนขันชนะเลย
ถ้าตัวใหญ่เราก็เรียบร้อยครับ
อันนี้เขาเป็นขุยๆเนี่ยครับมดกัดเขา
อ๋อ
ใช่มดกัดครับโดนมดชอบกินงู
หมดชอบกินงู
อ๋อเหรอคะ
มดชอบกินงูครับเผลอ
ไปเจอชีโร่
อาชิโร่อะไรอะ
ตัวเท่าไหร่
เอาละโอเคตอนนี้ทำความคุ้นเคยกับ
อาชิโร่ชิโร่
jungle แล้วต่อไปชีโร
ชี่โร่มาลูกมาชีโร่
เอา
เมื่อกี้ชิโร่ขู่ฟอดฟอดฟอด
ครับ
ชีโร่ไหน
อยู่เลย
อ่ะ
ขอเสียงหน่อย
นี่
มาดูลูกมานี่มานี่มานี่มาใกล้ๆอ่ะมานี่มา
อ่ะ
ขึ้นไปเอาผ้าตรง
นี่มานี่
เอาผ้าหน่อย
นั้น ผ้า เช็ดตัวหน่อยเพราะไม่ได้อาบน้ำมายังไม่ได้เช็ดตัว
เขานั่นไง
พี่ทาครีมให้มันหรือเปล่า
เช็ดตัวสักนิดไหมไอ้หนู
ทาครีมด้วย
พี่โดนทาครีม
ทาครีม
ให้ชีโร่ยัง
ยังไม่หนาวยังไม่
ผมเข่าอ่อน
หน้าหนาวเดี๋ยวผิวแตก
หนาว ยังไม่หนาว
ที่แลบลิ้นนี่คืออะไรคะดมเหรอคะ
เขาสัมผัสเขา
ธรรมดาครับ สัมผัส เลยสัมผัส
อาชีเอา
โอ้หาวด้วย
อ่า
สวัสดี
ปกติเขาจะอยู่นิ่งๆอยู่แล้วเงียบๆนะ
ใส่กระเป๋าด้วยใช่ไหม
เธอกรี๊ดอะเธอระวังนะ
เออมันจะกัด
ไม่
ตกใจอะ
ถ้าเช็ดตัวลูก เออ เช็ดตัวหน่อย
แล้วเขาเป็นตุ่มอะไรครับ
ธรรมดา
ใส่ให้แม่
นะ
เป็นพยาธิ
อ๋อ
ที่ มันตายแล้วครับมันยังอยู่อย่างนี้ไม่ยอมฝ่อ
ค่อยๆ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 สัมผัสค่อยๆสัมผัส
มาลูกมา
ฟ้าเอาดิ
โอ้ยยังใจยังเต้นอยู่เลยเนี่ยยังใจเต้นโอเคนะใจไม่เต้นนะมึง
ยุ่งเลยเต้นแล้วดีแล้วฮะนี่เห็นไหมนี
เมียใจถึงว่าผัวดีก่ว่า
ไม่แน่ช่วยพี่ก็จะโอ้ยหนักมากอ่ะ
ตัดสินใจได้ก่อนเห็นไหม
โอ้ยเอาท้ายเว้ย
โอ้โหแต่นี่เดียวเอาท้าย
โอ้ยแต่ตัวเขาเย็นเจี๊ยบเลยเนาะ
ได้ครับ
ใช่ครับเขาเย็น
จีโร่พี่ขอจับหน่อยนะ
โอ้ยอะ ชิโร่เราไม่เคยสัมผัสงูเลยอ่ะ
โอ้พี่ก็กลัวหนูนะเนี่ย พี่พูดเรื่องจริงเลยเกิดมาก็ยังดูดิเขารักพ่อเห็นไหม
อันนี้อ้อนเหรอคะ
ครับ
น้อยคนนะครับที่เกิดมา
เขาจะอยู่อย่างนี้
ขอลูบหัวได้ไหมคะ
ที่จับ
ได้ครับรูปได้
จงอางตัวใหญ่
อย่าอ้าปากสิชิโร่
หายใจได้
อ่า
ชิโร่
โอเคเห็นไหม
โอ้โหเมียเก่งโอ้เมียเก่ง
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
แต่เมียบอก
นี่มีแผนอะไรหรือเปล่าเนี่ยพาให้เมียอยู่ส่วนหัวตลอดเลย
หัว จะ มีแผนแน่เลยเนี่ย
มาขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย
อ่า
โอ้โห เฮ้ยถ่ายรูปเลย
แน่ไหม
อย่าหันหัวมาทางนี้ชิโร่
นี่
เรายังไม่ชินกัน
เอาชี้เอาชี้เอา
คือจริงๆแล้วเขาต้อง
นี่
อ่า
เอาตัวแนบกับเขาไว้อย่างเงี้ย
อ่า
เอาเหรอคะ
แล้วเขาจะอยู่นิ่งได้
จะได้เขาจะได้มีส่วนเกาะเยอะ
ใช่เขาจะเกาะจะอะไรได้ครับ
ๆเออ
เนี่ยครับ
ที่รักจะจงอางนั่น
นั่นแหละ อ่า
นี่
ทั้งสองเอ้า
ภรรยาอยู่หน้าสามีอยู่หลัง
ใช่ค่ะ
ไม่
เราให้เกียรติกันไงใช่ไหมเราจะให้เกียรติ
ชิโร่ขอจับหน่อย
เราจะให้เกียรติภรรยาเสมอ
ให้เปลี่ยนภรรยา
นี่ต้องตามพ่ออยู่นู่น
รักหนูมากเลย ชิโร่
นี่
หายใจ
ฮะ
ชิโร่ ชิโร่อย่าหันมาทางนี้สิ
เหลือเชื่อมากเลยครับทำไมเขาได้ดีอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะ
ได้ครับไม่เป็นไร อย่าโยนเขาอย่างเดียว
ไม่โยน
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ชิโร
ยังไงครับ
่
คือแบบว่าเขาเป็นงูจงอางนะ
แจ๋ว
ใช่ครับ
เหลือเชื่อมากเลยครับ
พี่ถ่ายรูปให้แม่ยัง
เขาเป็นงูที่ใจดี
แล้วไม่ใช่ต้องมีคาถาอะไร
อือหือ
ป๊าป๊าไปแล้วนะ
ไม่มีนะครับ
เออ
นะ
โอ้ยเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเลยป๊า
อืม
เขาเป็นเราขอแบกเขาหน่อย
อ่า
เอาลูกแบกหันหน้าให้แม่
เอาเร็ว เร็วเข้าได้ไม่นานแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้
ชิโร่
<laughs>
ใจเย็นใจเย็น
อ่า
มามือมาเอามา มา
เริ่มแล้วเริ่มชินแล้วตอนนี้คุณพ่อเริ่มชินแล้ว
พอก่อนแล้วครับ ผมว่าชินเดี๋ยวขอสักครู่นะครับ
ครับครับ
จับตรง
ยังไม่เลิกกลัวน้องอีกเหรอ
กลัวดิเขากลัวงูด้วย
นี่ขนาดกลัวนะเนี่ย
กลัว
ยังปรับได้ไวขนาดนี้
ได้อยู่
กลัวหนูกลัว
มาทีแรกโดดผางนะตกใจ
แล้วก็ไม่รู้นึกว่า
แล้วก็ไม่รู้ที่
เหมื
<laughs> คิดว่าเคย
อนชวนกันมาคือจะมาจับงูมาอะไรแล้ว
มาเล่นงูนึกว่า
ก็ไม่รู้ว่า
เคยสัมผัส
ส่วนใหญ่คนที่มาเนี่ยจะมีพื้นฐานในการรักงูมาก่อนนะชอบงูนะครับ
ไม่นะคะไอ้นี่กลัวแต่อยากเห็น
กลัวแต่อยากมาเห็นตัวจริงว่ามันเชื่องจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือ
ใช่ค่ะ
ผมอ่ะ
อ๋อ
คือพวกผมอ่ะเป็นคนใจดี
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่ได้เราไม่เคยอย่างนี้กับเขา
แต่เราก็กลัวงู
กลัวสิครับ
ใช่
แต่ว่าเป็นคนใจดีใจบุญเฉยๆ
ใจดี
ใช่
ก็เลยอยาก
เสียง
เขาจะเข้าบ้าน
รู้ว่า
เออให้เขา
มัน
อย่างเดียว
เข้าไป
มีจริงอย่างนั้นไหม
เลยเธอ
พอแล้ว
หนูเบื่อใช่ไหมลูกพี่สองคนนี้พูดมากหรือเปล่า
ไม่ให้หนูนอนนี่แล้วมันแฉะ
โอเค
กลับบ้านนะลูกนะโอ้โห
นี่ส่งเข้าบ้านเลย
โอ้ยได้จับเป็นบนมือเลยอะ
เออ มาดูดิเขา
แจ๋วเลย
เสียงโทรศัพท์ใคร
จ้าจ้าจ้า
อันนี้พาลองกำลังมา
ใครนะคะ
บิ๊กฟุต
บิ๊กฟุตบิ๊กฟุต
บิ๊กฟุตนี่คือจงอางเหมือนกัน
จงอางเหมือนกันครับเชื่องเหมือนกัน
เชื่อเหมือนกัน
เธอคิดดูดิว่างูจะอะไรทำอย่างนี้ได้ไงวะ
เดี๋ยวกินงูมีซากงูเมื่อคืนเก็บซากงูมาได้ งูทางมะพร้าวตัวหนึ่งรถมันเหยียบอยู่กลางถนน
แบน
เดี๋ยววันนี้จะให้เขากินซากงูแล้วก็กินไก่ เสริมให้มันปริมาณมากๆครับ
กินแมวไหมคะอยู่ในรถ
แมวเหรอ
มีอยู่นี่ก็มี
ไม่กินแมว
ไม่ไอ้นี่แหละ
อ๋อ หนูก็พูดไป
ถ้ากิน
ทำไมสีไม่เหมือนกันคะ
ใช่ครับสีไม่เหมือนกัน
สีไม่เหมือนกัน
อันไหนดุกว่ากัน
ดูเหมือนกันนะครับ
ดูเหมือนกันครับไม่
กูไม่กล้ากว่าจะเอาเข้าไปให้ใน
ดุกว่า
อันไหนวะ
ดุ เหมือนกันเชื่องเหมือนกันใช่
ดุเหมือนกันแล้วก็เชื่อเหมือนกันด้วย
หนูอ่ะ
ให้พ่อเปาตัง
เขาเชื่องระดับ
ฮีโร่หนูเอาไว้กินข้าวนะลูกนะพี่ก็ไม่กล้าให้หนูลงไปว่ะ พี่เอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะ
โอเค
จ้า ขอบคุณใช่ไหม
โอเคครับ
เฮ้ยแต่อันนี้ก็ดูอ่อนโยนเนาะ
ใช่ครับสีเขาจะออกแบบ
เหมือนกัน
โอ้โหสีอันนี้น่ากลัวมากเลยอะหนูว่าสี
สีทองออกเหลืองเหลืองเหลือง
เขาตัวผู้ทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เธอเอาข้างหน้าก่อนเลยแล้วกันนะ
เอาดูได้แต่เอาข้างหน้าก่อนแล้วกันนะ
บิ๊กฟุต
เป็นคนที่
บิ๊ก
บิ๊กฟ
เป็นสามีทีุ่
ฟูด
ต
ให้เกียรติภรรยามากครับ
ใช่
เขาก็เป็นพยาธิอีกเหมือนกันใช่ไหมครับตัวเนี้ย
ใช่ครับพยาธิ
ขออุ้มหน่อย
ตอนนั้นเพิ่งจับมามันยังเป็นแม่เบี้ยอยู่
เขาเป็นพยาธิตั้งแต่อยู่ในป่ามาแล้ว เดี๋ยวมันไม่ยอมอะไรไม่ยอมออก
ผมว่านะครับก็ต้องหา
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะคะ
บิ๊กฟุตครับ
ตังค์ ไปรักษาเขาเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในป่า
บิ๊กฟูลูกบิ๊กฟูใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนู้นนะ
ใหญ่กว่ายาวกว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่ายาวกว่า
ใหญ่กว่ายาวกว่า
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
บิ๊กฟุตใจเย็น
บิ๊กฟูจะไปอย่างเดียวเลย
อะไรว่าเขาเรียกว่าเกล็ดหนีบเนื้อพี่
หนัก
อ๋อเก
<laughs> หนีบเนื้อพี่
ล็ดล่างนะครับเกล็ดล่างระวังระวังนิดนึงนะครับเพราะเขาจะบาดได้เกล็ดเขาคมอยู่ครับ
ใช่
โอ้โห
โอ้ โห
พ่อค่ะพ่อมาช่วยด้วยค่ะ โอ้โห
เป็นยังไงอะ
มันเป็นยังไงอ่ะไม่ให้จับเลยอ่ะ
เป็นไง
ยังไม่นิ่งปกติเขาจะนิ่งกว่าชีโร่อีกนะเนี่ย
อ๋อ
หรอ
ไม่ทำอะไร
นี่
เดี๋ยว
เป็นไร
ไม่ทำอะไร
ดังบักบักเลย
เดี๋ยว ว่าไง
แต่ขนเขาลื่นเหมือนกันแหละ
ขน
คนอะไรคุย
ไม่มีขน
รู้เรื่องว่าถามว่ากินข้าวยังมันตอบกิน
คุยรู้เรื่อง
รู้
ข้าวแล้วเนี่ยผม
วิ่งเลยนะ
งงเลย
นี่เหลือเชื่อมากนะจริงมองเห็นไหม
อ่ะอยู่กับพ่อลินนะ ครับพอเลยซบซบหน่อย แล้วเหม็นก็ใส่หน้านะ
อ๋อ
โอ้ยอาบน้ำทุกวันแหม
ดูเขาทำดูเขาทำ
ผมอาบทั้งปีละครั้ง
โอ้โหตัวเย็นเจี๊ยบเลยเนาะ
อยู่นี่นะอยู่นี่บอก
ไปไหนจะไปไหนได้ ไม่อยู่เฉยเลยอ่ะ
โอ้ยชอบน้องคนนู้น
จะไปหาอาทิตย์จับน้องไง
ตัวที่จับหัวก็ยังไม่กล้า
ทำไมอ่ะ หัวไอ้นี่
อืม
ดีเลยอันนี้เขาหงุดหงิดหรือเปล่าคะเนี่ยไม่
เห็นคลิปที่เราไปที่เดอะมอลล์ไหมครับ
เห็นครับ
นั่นเลยคนแบบ
เยอะมาก
ก็ไม่หงุดหงิดใช่ไหมคะ
ไม่หงุดหงิดอันนั้นเพิ่งออกงานแรกเลยเนาะ
ครับนิ่งด้วย งานนั้นงานแรกของเขาเลย
งานแรกเลยครับตอนนั้น
แล้วนิ่งแบบเออนิ่งแบบ
มา
แค่มีฟ้องว่า เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ้าวเธอ
<laughs>
บิ๊กฟุตบิ๊กฟุต
มาทางนี้สิ
พยายามช้อนพยายามช้อน
มาทางนู้นไป บิ๊กฟุตชอบผู้ชาย
โอ๊ย มันก็ไม่ไหวนะบางทีเนาะ
โอ้โห
หนัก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  ช้อนไว้สาวไว้
เลี้ยงเจ๋งจริงไหม มาดิมาดิมาลูกมาจับดิมา อยู่บนท้อง
เธอไปฉันเยี่ยวตามมา
แต่อันนี้อย่างก็เขา บางๆกว่าไม่ค่อยตันเท่านี่เลยนะ
หุยแรงเขาเยอะมากเลยค่ะ
แต่ใหญ่กว่านะครับเนี่ยหนัก
ตันแบบว่าไม่ค่อย
ชินุด นิ่งหน่อยบิ๊กฟุตนิ่งหน่อย
กล้ามเนื้อเขาไม่ค่อยเหมือน
บิ๊กฟูลูก
นิ่งหน่อย ช้อนไว้ดีครับนั่นเลย
ง่ายเพราะมือเราไม่จับนะเราไม่ต้องกำ
นั่นโอเคแจ๋วนั่นแหละครับ
เราจะอยู่
เดี๋ยวถูกที่ถูกมันนิ่งแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
พอหนูจะสบายปุ๊บก็จะนิ่ง เอออย่าไปกำหัวมันนะไม่กำเขา แต่อยู่กับพ่อ
บอกสิ นิ่งอ่ะ
คือแบบเหมือนเราเขาจับ
แบบสบาย
ถูกที่ถูก
ไม่บีบไม่กำครับแค่ประคองประคอง
เห็นไหมฮะ เหมือนไม่ได้บังคับเขา
เราเข้ามาแบบ
เข้า
ให้เขามีพื้นที่เกาะเยอะๆ
อ่า
เขาจะอยู่
ผ้าตามแขนบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับ
รับหลายๆจุดโอเค
เชื่อความจริง
เอาเชิดเป็นมังกรเลยตอนนี้เอา <laughs> ไปแบบมังกรเลย
บิ๊กฟูใจเย็นสิ
คือเขาถ่ายรูปเยอะกัน ใช่
ตอนนี้ไงหนีกล้องตลอดเลย
ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปได้เลย บิ๊กฟุตโอเค
แต่เข้ากล่องแล้ว
แต่เขาก็ ผมว่าเขานิสัยดีสองคนนี้นิสัยดีพอกันเลย
สองคน เราก็หนักนั้นเราเนี่ย
อยู่ตามสบายเลยนะลูกนะ
ไปหาพ่อเลยค่ะ
หรือว่าหายใจน่ากลัว
พี่บิ๊กครับ
ดู เราอ่ะ มันสองมาตรฐานแล้วเราอ่ะ
ปึ๊บ
เอาครับ
ได้ที่ปึ๊บจะนิ่ง
นิ่งเฉยเลยอ่ะ เมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
ไม่ชอบ
มันก็อบอุ่นเนาะ
ใช่ครับจับมือครับ เราก็จับ
ยังไงยังไงยังไงท่าน
เขาไม่คุ้น
ยังไงดี
ใช่
ยังไง
ไม่คุ้นมือ
เขินเลย
เกิดอะไรล่ะ พี่บิ๊กเขินอะไร
ค่ะเข้าไปเลยค่ะ
นี่คลิปล่าสุดเขาอาบน้ำเนี่ยหลังลอกคราบเนี่ยลอกไป700,000กว่าวิวแล้วนะครับเนี่ย เพิ่งลงไป8 วัน กลับบ้านแล้ว
และสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ครอบครัวกลัวงูจากจังหวัดระยองนะฮะที่เดินทางมา พักผ่อนในพื้นที่แล้วก็นะครับติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามา สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับ ศูนย์การเรียนรู้เรื่องงูหรือบ้านงูกองร้อยฝึกรบพิเศษที่1นะครับ นะฮะเป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยนะครับมาเอาชนะความกลัว นะด้วยการเข้ามาสัมผัสน้องๆนะครับและยังมอบค่าอาหารงูไว้ให้กับศูนย์การเรียนรู้เรื่องงูนะฮะดูแล น้องๆเหล่างูทั้งหลายในศูนย์ไว้ด้วยนะครับมีโอกาสเรียนเชิญ มาหาน้องๆอีกนะครับผมสวัสดีครับ